แป๊บนึงครับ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 ปิดเพลงก่อนครับพี่ แป๊บนึงครับ <laughs> รู้เลยว่าจะร้องเพลงอะไรต่อ ก่อนอื่นนะครับต้องสวัสดีทุกคนด้วยครับผมสบายดีไหมครับ ข้างหลังสบายดีไหมครับ ข้างหลังง่วงนอนเหรอครับขอเสียงหน่อยเร็ว เฮ้ยเขามีบันไดด้วยขึ้นไปได้ด้วยนี่นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเขามีบันไดด้วยเพิ่งรู้สวัสดีทุกคนนะครับ ฝั่งนู้นสวัสดีดีไหม แฟนคลับคิมเบอร์รี่สวัสดีครับ สวัสดีครับสบายดีไหม วันนี้นะครับผมก็ ดีใจมากนะครับที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ ele นะครับเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกด้วยนะครับเป็นครั้งแรกที่เขาได้ launch แคมเปญนี้ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับอย่าลืมนะครับใช้รับรองนะครับว่าคุณจะมีความสุขแน่ๆนะครับ ele เขาดังอยู่แล้วนะครับขอบคุณที่เขาให้เกียรติผมและคิมเบอร์รี่ครับผม เพลงต่อไปที่ผมจะร้องไม่ต้องแนะนำครับผมรู้อยู่แล้วแพ้ทาง ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
แพ้ทางคนอย่างเธอ เกิดข่าวจากเธอไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักคำโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้
ขอเสียงคิมเบอร์รี่หน่อยแล้ว คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ
เก็บอาการไม่ไหวแม้ใจจะสั่นระรัว
อยากจะให้ดอกฟ้าเอ็นดูมาวัดสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ยออกไป
เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
รักพร้อมกันฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย
โอ้โอ้โอ้
Hey! เอาไงก็ดีแล้วกับหัวใจ
เอาไงก็ดีละกับความรัก
เธอทำให้ใจมันคิดหนัก
แค่เต็มเต็มพูดตรงตรง
ใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอ
พอเจอจริงๆได้แต่ยืนงง
ให้ทำยังไงใจมันถึงปลง
หลงรักเธอ
โอ้ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ เอาไงกันดีละกับหัวใจ
เอาไงก็ดีละความรัก
เธอทำให้ใจมันคิดหนัก ใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอจนหมดใจ
เอาอีก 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 เอาอีก